ขาด ขาดก็เอานะครับ
ขาดไม่เอาทิ้ง
ขาด ที่มันแน่น
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นทางพุ่น ที่มันจิกวนบอดเดี๋ยวเพิ่นสิว่า ข้างหน้าทางพุ่นอะไร นี่เนี่ยหลายอยู่นี่เนี่ย นี่
หลายสิ
เนี่ย แย่เลยนี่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 เป็นกองเลยนี่ ตัวใหญ่ๆ ดูนะครับไส้เดือนเต็มดินสังเกต ถ่ายยามคืนมันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็ต้องใช้ไฟแดงจับ ไส้เดือนมันจะได้คุ้น มันจะไม่ได้หนีเข้าหลุม นี่ก็กำลังกอดคู่
ไม่ใช่จับเล่นๆนะครับ
นี่นี่
เกาะคู่ ได้ทั้งสอง
คู่ได้ทั้งสอง โอ้โหออกเยอะแยะเลย
โอ้นี่นี่
ดูวิธีการจับนะครับนี่คือจะได้เป็นแชมป์ต้องสูตรการจับต้องแบบนี้ ศึกษาไว้เป็นบทเรียน
นี่เลย
ก็ดูหน้า พนักงานของเรา ยิ้มปุ้ยเลย นี่ก็ไส้เดือนครับนี่จับในกระป๋องแล้ว อันนี้มาทางนี้ก็ฝุ่นจับฝุ่น
อันนี้ก็เยอะแล้วนี่
เยอะ
อันนี้ยัง
เนี่ยดูดู
สองร้อยนี่
สองร้อย เดี๋ยวดูเต็มๆหน่อย อันนี้อันนี้เขาจับเสร็จแล้วเขาก็มาวางมัดไว้อย่างนี้กันคนขโมยเลย
โอ้เยอะ
ของเจ้าของจำได้
เยอะเยอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่
วันนี้จบ
การ ใส่บล็อก